สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้าค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ นี่พ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะคะ ยืนกินอาหารรอนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะมีการไลฟ์สดอาหารช้างเพื่อช้างตกงานค่ะ นะคะ บรรดาครอบครัวควานช้างของเราก็มาช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันปอกอ้อยนะคะ นะคะ ปอกอ้อยช่วยกันอยู่ประมาณนี้นะคะแม่ๆค่ะ ตอนนี้ก็ ทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วก็จะ ไปล้างมันแก้วแล้วก็ล้าง ถ้ามีแตงกวาก็จะล้างแตงกวานะคะ ช่วงนี้หาซื้ออาหารยากมากเลยนะคะแม่ๆค่ะ ตลาดปิดเยอะนะคะ ตอนนี้ก็กี้ก็ยังไปตลาดอยู่นะคะ ยังไม่มานะคะ นะคะ ช่วยกันปอกอยู่แบบนี้เลยนะคะ ปอกตั้งแต่เช้านะคะแม่ๆค่ะ นี่ก็ยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้ากันเลยนะคะ เราปอกอ้อยเสร็จกันก่อนนะคะ ช่วยกันคนละไม้ละแรงก็จะเสร็จนะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างก็ยืนนะคะ ยืนกินอาหารรอนะคะ รออยู่ตรงนี้นะคะ ขอความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ FC ด้วยนะคะ ช่วยเลี้ยงอาหารช้างตกงานที่นี่ 11 เชือกนะคะ ที่สวนช้างวังทองของเรานะคะ มีทั้งหมด 11 เชือกค่ะ รวมกับน้องใบบุญตัวเล็กด้วยนะคะ นี่ค่ะกินรอนะคะแม่ๆค่ะรอ พ่อใหญ่ขุนช้างของเราไม่รู้เล่นต้นไม้นะคะ เราจะให้อยู่ในร่มแบบนี้นะคะ ยืนกินอาหารรอนะคะ ยามเช้าๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกสาวนะคะ ลูกสาวกำลังซนเลยนะคะแม่ๆค่ะ ออกมาทีไรวุ่นวายกัน ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ทั้งสวนช้างวังทองเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมกันนะคะ ตุตะอยู่ตรงไหนเอ่ย ตุตะทำอะไรอยู่ ตุตะใบบุญก็กินอาหารนะคะ แม่ๆค่ะ ยืนกินอาหารอยู่กับแม่เหมยนะคะ โอ้ อาหารกระจายแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นผลงานของตุตะนะคะ ถ้ากระจายแบบนี้ <laughs> ดูอาหารแม่เหมยจะต้องเก็บกินทีละนิดนะคะ แม่ๆค่ะ ใบบุญของเรากระจายไว้เรียบร้อยเลยนะคะ อาหารเราตัดมาเป็นรถนะคะโดนรถกระบะเลยนะคะ แม่ๆค่ะ นี่ตุตะกินอาหาร กินหญ้านะคะหญ้าอ่อนๆเขียวๆเลยนะคะดูปูนอนเลยนะคะ <laughs> โอ้สงสัยจะปูไว้นอนนะคะแม่ๆค่ะดูแม่เหมยก็ต้องเก็บกินนะคะต้องทำใจนะคะมีลูกสาวที่ดื้อนะคะ นี่ปูอาหารแม่อยู่กระจายไปหมดเลยนะคะนู่นถึงนู่นเลยนะคะแม่ๆค่ะรอบเลยนะคะ ฉลาดนะคะน้องจะปูไว้นอนนะคะเพราะว่าเย็นนะคะ ใบหญ้าจะเย็นสบายนะคะ วันนั้นที่ซองบะซอง <laughs> ใบบุญ ไปแอบกินหญ้านะคะ อาหารเช้าของเจ๊เหมยก็อยู่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะมีสับปะรดเสริมอีกนะคะแม่ๆค่ะ เจ๊เหมยของเราก็จะยืนกินนะคะ ลูกสาวก็จะเล่นนะคะ ช่วงนี้ลูกสาวดื้อมากซนมากๆเลย ส่วนแม่มุกกับน้องบัวตองนะคะแม่ๆค่ะอยู่ที่โรงนะคะเพราะว่าแฉะเหลือเกินนะคะฝนตกมา2 คืนแล้วนะคะฝนตกแฉะมากเลยตอนนี้ควานป๊อปก็กำลังเอาอาหารไปให้กินนะคะ อยู่ที่โรงนะคะมัดไว้กัน2 เชือกนะคะอยู่ที่โรง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ เนี่ยมาถึงแล้วนะคะน้องบัวตองกับแม่มุกอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ย เห็นไหม กวางให้กวางที่นาไปได้เลยไหม นี่
<laughs> บัวตองของเราอยู่ กับแม่มุก ตอนนี้ควานก็กำลังทำความสะอาดนะคะจะเอาอาหารมาให้กินกันนะคะ
เจ็บเปล่าดึง
กินไว้2 ต้นดูแม่มุกนะคะแม่มุกเอฟเอาข้างบน <laughs> มืดหน่อยนะคะแม่ๆค่ะอยู่ใน โรงช้างใหญ่นะคะของบริษัทนะคะ เพราะว่าที่น้องผูกมาแฉะมากเลยนะคะ กลางคืนเราจะผูกไม่ได้นะคะเพราะว่ากลัวน้องจะพังนะคะ นะคะกินอาหารประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะให้รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีการไลฟ์สดอีกนะคะ เราจะมีการไลฟ์สดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแม่ๆค่ะแม่ๆเพื่อนพ่อท่านใด ว่างสะดวกก็เข้ามารับชมกันได้นะคะ เข้ามาอุดหนุนอาหารกันได้นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจได้ค่ะ ทางช่องซอยหม่ำ Channel นะคะ เวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะคะ นี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ วันนี้ควันเหมือนก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ กินด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ อาหารการกินนะคะ แม่กับลูกเลยนะคะ เหมือนแม่กับลูกนะคะ คือแม่มุกจะดูแลน้องบัวตอง คือแทนแม่นะคะดูนะคะมีการ กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน นี่ต้อง พาไปด้วยภาพน้องบัวตองกับแม่มุกนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ